โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมเคารพรัก
Okay.
พูดไม่ชัดอีกแล้ว โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับเราก็มา พูดคุยเรื่องโทรศัพท์รับงานกันนะครับผม <coughs> ซึ่งผมจะมาอธิบายก่อนนะครับว่า ตัวนี้นะครับ Xiaomi Mix 2 นะครับ รุ่นล่าสุดของผม ตัวนี้นะ หล่นไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วนะครับ เจ้า Xiaomi Mix 2 ตัวนี้นะครับ Snapdragon 835 2.46 นะครับ รูทเรียบร้อย ลงรอมูเรียบร้อย นั่งเทียบกับ OnePlus 7 ธรรมดา กดสู้ OnePlus 7 ไม่ได้นะครับ โอเค ซึ่งเจ้าตัว Render Adreno 540 นี้มันก็เป็น CPU ที่ ไม่ค่อยแรงแล้วแหละ มันสู้ 650 หรืออะไรวะ ประมาณ 650 นี่แหละ มันตัวใหม่มามันแรงกว่านะครับผม แล้วก็เจ้า Snap 835 มันก็ ค่อนข้างล้าสมัยไปแล้วแหละ ซึ่งตัวล่าสุด มันจะเป็น Snap 865 นะครับ โอเค ซึ่ง Snap 865 เนี้ย ผมเล็งๆแล้วแหละว่าอยากจะได้สักเครื่องหนึ่งนะ แล้วผมจะมา บอกเล่าหรือมาแนะนำนะท่านใด ที่อยากจะเปลี่ยนเครื่องเหมือนกันนะครับ สนใจจะเปลี่ยนเครื่อง เรามาลองดูกันพร้อมกันนะครับว่า เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีนะครับ ซึ่งผมไปถูกตามากเลยกับรุ่นนี้นะครับ เป็นมือถือ gaming นะครับผม มือถือ gaming เจ้า Red Magic 5G นะครับ ของ Nubia นะครับ ซึ่งในเว็บของผมดูนี้จะเป็นเว็บของ aliexpress นะครับ ซึ่งเราสามารถสั่งได้นะ รอประมาณ 15 ถึง 30 วันนะครับ จะได้ของนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่า มันมีอะไรถึงทำให้เราสนใจนะครับ หนึ่งเลยอ่ะ สัญญาณในอนาคตของเรานะครับ สัญญาณ 5G ในอนาคตต้องมีแน่นอนนะครับ มือถือล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมันก็มีตามมาแหละ สัญญาณ 5G นะครับ GPU เป็น Snapdragon 865 ซึ่งเป็นตัวล่าสุดนะครับ ที่มีความเร็วเพิ่มขึ้น 25% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อีกอย่างผมสนใจเครื่องนี้เลย แรม 12 ROM 256 นะครับ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 24,000 โอ้โห แพงมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กล้องจะเป็นกล้อง 64 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้จะไม่มีที่เสียบหูฟัง 3.5 นะครับ แล้วเรามาดู จุดเด่นตรงนี้ครับ ตรงไอ้ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่ม button เนี่ย เวลาเราเล่นเกม PUBG เกม Call of Duty นะครับ คอเกมเนี่ย ถูกใจเลยครับ ถูกใจแน่นอนนะครับ เล็งยิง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 นะครับ โอ้ลิ้นพันกันอีกแล้ว อันนี้จะเป็นเซตธรรมดาที่เขาให้มาก็คือ ชาร์จเร็ว สายชาร์จ แล้วก็โทรศัพท์นะครับ อันนี้เขาจะเปรียบเทียบระหว่าง Black Shark 2 กับ Red Magic 5G นะ ซึ่งล่าสุด Black Shark 3 ก็ เป็น GPU ตัวเดียวกันแล้วนะครับ แต่คะแนน antutu ไอตัว Red Magic 5G นี่จะสูงกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคะแนน antutu มันสูงยังไงนะครับ ตอนท้ายคลิปนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้จุดที่ผมจะตัดสินใจซื้อก็คือ ตรงนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าค่า refresh rate ของหน้าจอมือถือนะครับ สัมผัสไวมาก 144 กิกะเฮิรตซ์อะไรวะเขาเรียกอะไร 144 อะไรไม่รู้ ผมเรียกกิกะเฮิรตซ์เลย <laughs> แหละ 1.44 นะครับ ซึ่ง ของ OnePlus นี่มันจะเป็น 90 เฮิรตซ์นะ เขาเรียกเฮิรตซ์ ของ OnePlus จะเป็น 90 เฮิรตซ์ของ ROG จะเป็น 120 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้สูงสุดเลยนะครับผม สัมผัสแบบลื่นปี๊ดลื่นปี๊ดเลยนะครับ 144 เฮิรตซ์นะครับ อันนี้น่าสนใจแล้วนะครับ เหตุผลแรกเลยที่ตัดสินใจอยากได้นะครับ อันนี้ GPU ก็จะเร็วกว่าเดิม 25% นะครับ ก็มีพัดลมในตัวนะครับ อันนี้จะมีพัดลมในตัว ไฟ RGB ดูดิครับ ไฟเป็นชื่อ Red Magic นะครับ เพิ่ม โอ้ย กล่อง เพิ่มความ ดุดันนะครับสำหรับมือถือ <coughs> สำหรับมือถือเกมมิ่งนะครับ ลำโพงก็ดังนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคะแนน antutu กันนะครับผมนะ ว่าเจ้า Red Magic มัน ได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเว็บนี้ก่อน เว็บ antutu ของตัวมันเลยนะ นี่ ตัวล่าสุดนะครับ คะแนน antutu 560,000 560,000โอ้โห ทำไมมันดูน้อยไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกเว็บหนึ่งกันนะครับ ในที่นี้ ตัวอัปเดตล่าสุดยังไม่มีมาเลยนะครับ ซึ่งมือถือรุ่นใหม่ๆที่อัปเดตมายังไม่เข้า คะแนน antutu เลยนะครับผม S20 นะครับ Snapdragon 865 นะ ของ Samsung อยู่ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเว็บหนึ่งกันเว็บนี้เลย น่าจะเป็นล่าสุดแล้วแหละ อันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน Best Phone นะครับ เอ้ย Best อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลย <laughs> Best Smartphone by Antutu Benchmark หรือเปล่า ขอโทษนะครับ ถ้าอ่านผิด นี่เรามาดู ที่หนึ่งเป็นอะไรรู้ไหมนี่ โตใหญ่มงโกงเลยเนี่ย Nubia Red Magic 5G นะ อันดับหนึ่ง Nubia Red Magic 5G อันดับ2เป็น Oppo Reno 8 นะ อันดับ3เป็น Vivo
Okay.
iQOO Neo 3 นะครับ อันดับ4ก็ vivo เหมือนกัน อันดับ5เป็น Black Shark นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคะแนน Antutu ของ Nubia Red Magic กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ มันทำให้ผมสนใจขนาดไหน ดู 603,000 โอ้โห คุณพระ มันเยอะจัง เดี๋ยวเรามาดูคะแนน CPU กัน Performance and Hardware ดูครับ 9.1 Performance 9.1 อ๋อ รายละเอียดอื่นๆก็ ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพูดให้ฟัง นี่แหละเหตุผลที่ผมตัดสินใจอยากได้เจ้า Red Magic 5G นะครับ ก็คือคะแนน Antutu เยอะนะครับ แล้วก็สัมผัสหน้าจอ 144 เฮิรตซ์นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 144 เฮิรตซ์ค่า refresh rate นะครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่อยากได้เจ้าตัวนี้นะ โอเคนะครับผม ถ้า ผมก็จะขอจบคลิปกันเลยนะครับผม ถ้าท่านได้ถูกใจก็ ขอคนละไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปดีๆขึ้นมานะครับผมนะ สรรหาอะไรทำ เรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ